เดี๋ยวจะผมจะมาทดสอบตัว Linux Bridge นะ โดยที่ Bridge ตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาลอยๆจากการ์ดใบเดียว ใช้การ์ดตัวนี้ <coughs> ผมสร้างขึ้นมาลอยๆเลยนะ แล้วกำหนด Subnet คนละวงกันด้วยนะครับ ก็คือให้เป็น LAN หนึ่ง LAN สอง แล้วเครื่องลูกผมเนี่ย ให้กำหนด Gateway ไป Linux Bridge นั้นๆนะครับ นะ นะ ทีนี้มันอยู่คนละวงนะ คือ Subnet Subnet คนละ Subnet ตรงนี้ อ่า เรามาดูว่ามันปิงหาเจอไหมนะครับ อันนี้เป็น dot สิบ dot สิบนะ อันนี้เป็น dot ยี่สิบ dot สิบนะ อ่า ทีนี้ผมใช้ gateway จากตัว Linux Bridge คือตัวนี้ ลองปิงนะ อันนี้เป็นวงสิบนะครับ ผมปิงไปวงยี่สิบก่อน gateway นะครับ อ่า เห็นไหมมันเจอ มันเร้า มันเร้าไปหาเลยนะครับ อ่า เครื่องนะ Debian สอง เจอนะครับ อ่า ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆตั้งค่าแบบนี้ก็ให้ระวังด้วยนะครับ สมมุติเรา create create ตัว Linux Bridge ขึ้นมาลอยๆอย่างเงี้ย เรากำหนดเบอร์ ไอ พี ไป เราเอาเครื่องลูกไปกำหนด gateway อย่างเงี้ย มันจะลาเข้าหากันถึงนะครับ อ่า แต่สิบ dot หนึ่งเจอไหม อ่า เจอนะครับ แต่สิบสิบก็เจอนะครับ เพราะฉะนั้นสองเครื่องนี้ถึงแม้จะอยู่ต่าง subnet กัน ก็หากันเจอนะครับ ในลักษณะนี้ตัว Proxmox เองมันทำตัวในลักษณะเป็นเราเตอร์ มันเราให้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในการ์ดใบเดียวกันนะครับ มัน broadcast domain เป็นตัวเดียวกัน มันก็เลยมองเห็นนะครับทีนี้สมมุติถ้าเราสร้างการ์ดขึ้นมาลอยอย่างเงี้ย เราทำยังไง หนึ่งเราอาจจะต้องไปตั้ง Firewall Firewall ของตัวคอนเทนเนอร์หรือว่าของตัว วี เอ็ม นะครับ แต่การตั้ง Firewall ตรงนี้ได้ต้องไปเปิดตัว Data Center ด้วยนะ ต้องไปกำหนด Firewall ตรง Data Center ก่อน แล้วก็ถึงมาทำ Firewall ที่ตัว วี เอ็ม นะครับ สองเราอาจจะเอาเอา Layer สาม มาคั่นเอาไว้ เป็นเราเตอร์เป็น Firewall นะ อันนี้ผมใช้ ผมใช้ MikroTik นะครับ ซี เอช อาร์ นะ อ่าทีนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้มาคั่นเอาไว้นะครับ MikroTik ผมมีสาม interface นะ WAN ตัวหนึ่ง LAN แบ่งเป็นสองวงนะครับ แบ่งเป็นสองวง เดี๋ยวมาดู ไอ พี ของแต่ละวง LAN หนึ่งก็เป็น dot สิบ LAN สองก็เป็น dot ยี่สิบนะครับ ซึ่งตัว Firewall ตัวนี้ผมไปสร้างให้มันให้มันบล็อกเอาไว้ระหว่างวงด้วยนะครับ คือให้มัน drop เอาไว้ ให้มัน drop นะ สมมติมันข้ามกันไประหว่างวงเนี่ย มัน drop เอาไว้ครับ อ่า ทีนี้ส่วนเบอร์ ไอ พี เป็น dot dot ยี่สิบ dot ร้อยนะครับกับ dot สิบ dot ร้อยนะ นี้ผมลองไปเปลี่ยน gateway นะครับ ผมไปเปลี่ยน gateway ตรงนี้นะครับเป็น dot อ้าว เดี๋ยว อันนี้ผม ผมใส่ผิด เดี๋ยวลอง test ใหม่ อ่าทีนี้ผมจะลองใส่ gateway ใหม่นะครับ ให้ให้ไปที่ตัว MikroTik นะ ซี เอช อาร์ ทั้งสองตัวเลยนะครับ อ่าครับ ลองดูว่า ping เจอไหม ลอง ping ไปฝั่งนู้นเจอไหมได้นะครับ ping ไม่เจอละอ่า ping ไม่เจอละนะครับ อาจจะ ping ขามันเจอนะ ไม่มีปัญหา ตัวนี้ ping ฝั่งนู้น dot สิบ dot สิบอ่านะครับ ping ไม่เจอครับแต่ ping ขามันเจอไม่เป็นไรนะ คือผมจะบล็อกเฉพาะ user นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทีนี้สมมุติถ้าเรา เราป้องกัน ป้องกันไม่ให้ user ใส่ gateway ที่มันเป็นตัว Linux Bridge นะครับ เราก็เอาเบอร์ พี ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อใคร มาแก้ไขนะ เดี๋ยวมันจะมองมองเห็นกัน ระหว่าง Subnet นะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ อ่า นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะ ปิงออกได้ ถ้าปิงไปฝั่งนู้น แล้วยี่สิบต่อสิบอ่า ปิงไม่ได้นะครับ ปิงออกได้ ปิงไปฝั่งนู้น อ่า ไม่ได้นะครับ อ่า โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ